อะ
โอ้ยหอนหอนหอน
เบิ้ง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  หมกม่วง
พุ่น
โอ้ย ซุ่มซุ่มซุ่ม ผลงานผลงานเอามาปลูกไว้ สามปี บาท นี่คือที่ ก็อีหยังนะนี่
เป็นอยู่บัดปีเขาว่าม่วงยังกันล่ะ นี่เด็กกู ไปถึงเมื่อไหร่ตัวนี้ที่ไปเพาะเนี่ย โคนนะอยู่ใต้โคน
ตกมาอัน นี่นี่คุณ นี่นี่ นี่ ต้น เน็ต นี่ต้นง่วงสร้างนี่ ที่เขาขุดรากไปทำไอ้ยาต้มโควิดนั่น เนี่ย เนี่ยต้นงวงช้างนี่ เดี๋ยวสิมาขุดเอาไปตากแดดอยู่ นี่นี่ที่เขาหากันนักกันหนานี่ อยู่ที่เรามีเยอะแยะเลย นี่ต้นงวงช้าง อันนี้ก็ใบ เรียกใบอะไร ใบอะไรว่าลืมแล้ว เนี่ย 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 ต้นอะไรนะ โอ้ ขี่เราห้าง เอาแต่ละที่มันเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ต้านโควิด เป็นสมุนไพรชีวิตหนึ่งเนี่ยที่เขาหากันเนี่ย เนี่ยงวงช้าง ต้นงวงช้างนี่บ้านเฮา ต้านโควิด นี่ต้นงวงช้าง น้ำผักน้ำแรงพญาเนตที่นี่
ตรงนี้ที่ งาน ไม่ใช่มาตั้งกี่
โอ้ยไปฝ่ามาตะหึงนี่
นั่นเลยเบี้ยมันเดี๋ยว หน้าฝนมาปลูกอีกมัน
ยายเนาะ
เป็นฟอร์มมัน
ปลูกซ้ำอีกแล้วเราก็กาถือพอดี
เอาขึ้นสักอะไรพวกเออ มันก็เจ้าหลอดอ่ะ พวกนี้เป็นยังนั่นหอยรัดปาดอยู่นั่นคุณ
ไหน
เป็นอยู่ว่าปียังวะ นั่นนั่น
โอนซ่อนพ่วงกันบอกไง
นั่นนั่นนั่นพวกน้อยๆน่ะ
เลย
นั่นนั่นน่ะยอดอยู่น่ะ
นี่ผลผลิตของเรา
แนมเปียมันแนมนี่แนม
ป้า
ปลูกไปเลย
ได้ยินปะตึงว่าอยู่ หมกม่วง เอามาจากไต่ ต้นก็งามเนาะ ดินดีดินดี ต้นงามค่ะโอ้ย ม่วงใช่ละเห็นอยู่บ่ล่ะ ยามเห็นบ่ล่ะ
อยู่จังได
ป๊าดเน็ตแหม
โอ้
รถกว้างนี่ ปอดแท้
โอ้นี่ดิ
เราเฮ็ดไว้ดีอยู่แต่ว่ามันผู้อ่อนเขาเจ้าเขาเขาเจ้าบ่เฮ็ดไว้ให้เฮา ผู้คนเข้าคนออก
บ่ มีม่วงที่ควายมันก็เป็นสีโคม่วงเนาะ
อืม
เอาเข้ามาอีกเดือน
อาจจะเข้ามาปั่นมันสิ ต้นนี้สายไฟเพิ่นบ่แม่นเอาออกไว้เอาออกไปทางไหนมัน
เอาออกก่อนออกก่อน เออเดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดมื้อนึง
สิมาเฮ็ดอยู่เด้ เพราะว่ามัน
มาเฮ็ดจักมื้อนึงซะก่อน
เราบ่ได้เอาไฟฟ้ามานำเนาะ
นี่มีไฟฟ้าผ่าน เอาผักให้แน่โอ้ย จักบาท ผักให้แน่จักบาทผู้ได้ตรวจ
ภาพเนี่ยมันคือฮ้อนน่ะ มันฮ้อนเนี่ยเบิ่งเบิ่งภาพให้ภาพบรรยาย
<laughs>
ให้ภาพมันบรรยาย
โอ้ยหมดแดงก้อยหมดแดงก้อย
มันแดด แดดฮ้อนหลาย
เฮ้ยเฮ็ดไป
แดงก้อย
นี่บ่พูด
โอ้ยมาเข่ามาออกกับปิดให้น้ำในเด้อพี่น้อง
เออ เออ
เห็นว่าเจ้าของอยู่ไกลก็ได้
เอาอะไรเนี่ยคนไปว่าเป็นเขา
เอาบ่ได้ว่าบ่ได้หายเราบอกว่าขันเขาขันออก
เป็น
กับบิดให้น้ำแน่ บ่ได้แพงนี่ล่ะ ทางเส้นนี้ก็ไปวัด
หาแต่เงินมาขุดเงิน
วัดประพง
น้ำก็มีแล้วเอา
เส้นทางนี้ก็ไปวัดพระพงไม่เป็นไร
แถมสินทรัพย์เป็นทุนเขาพอ
หวยบ่ได้ยากเด้ มีอยู่น้ำข่อยสองสองใบผุดเด้อ
คือบ่
คือ
เอามาเฮ็ดเฮือนจักหลังอยู่เมียนบ่ มานอนเฮือนเจ้าของ
ถือไว้ซื่อๆเนาะมันมีประโยชน์
เนี่ยเนี่ยเขาออกคือ
เอ้าเจ้าสิหูสบอกว่าข่อยเว้าหยัง
โอ้ยมันคือยังตายอย่าง นี่เด้
นี่
โอ้
เราก็สร้างว่า
โอ้ โอ้ย ผู้ใดล่ะที่สร้างเฮ็ดให้
เจ้าของนาเขาไม่กล้าเอง
โอ้ยใส่เป็นแบบ
ทางเส้นนี้ก็ไปวัดประพง หลังยังก็
คน
มหาลัย
เขาไปซื้อขี่ไก่ขี่งัวหาซื้อขี่งัวมาใส่บ่
โอ้ยไม่ต้องใส่แล้วมันงามแล้วคุณสิใส่อีหยังอีกมันงามแล้วกินก็บ่ได้กินขายก็บ่ได้ขาย
เมื่อแต่เมื่อแต่ง
เพื่อนบ้านขาย
โอ้ยอย่าไปว่าเป็น
บ่ได้ว่า เว้าถึงความเป็นจริง
โอ้น้ำยังอยู่บ่มีปัญหาหรอกน้ำก็ใสใส
เฮ้ยสบายเลย บ่เฮ็ดหลังใหญ่เฮ็ดสักพอได้อยู่
อีกหน่อย โอ้บ่ย่านดอกครับ
ใครก็มาเปิดรีสอร์ทนอนได้ยามมา
เฮ็ดไปเฮ็ดในแต่ว่าหมองนานเอาไว้ก่อน
เออ
เอามัน
เฮ็ดในพุ่นแหล้ว
คน
เฮ็ดทางในพุ่นแล้วซะก่อนเฮ็ดในออกมา
ให้มัน หันหน้ามา
อืม
เฮ็ดโมเดิร์น
มาเดินเนาะ
สามแสนก็สิพออยู่มั้ง
เอาความจำเป็นเอาบัว
เอาพอได้อยู่
เอาเงินมายืมก่อน <laughs> ว่าไปว่ามาดิเรื่องเงิน
อ่านั่นนั่น
เอาเงินมาเฮ็ดซะก่อนก็สิผ่อนทีหลัง <coughs> เอ้เรามาอยู่นำกัน แล้วก็สิผ่อนทีหลัง กูละเครื่องกูละ
คนเฮามันบ่ได้ตายไปมันบ่ได้เอา
ให้บ่ไปเปิดรีสอร์ทนอนยามมายามใดนี่เฮามาปาร์ตี้กันอีกคนบ่ได้ยินเด้อดิ
ง่ายนั่งอยู่
เอามาจักสองแสนยืม เอามาเอามาเอามาใส่กับของข่อย ไอเดียดีบ่ไอเดียดีบ่เอา
สามแสนสี่ห้าแสน
ได้ เนี่ยเนี่ย โอ้ยมะม่วงอันน่ะสัตว์มันเห็นบ่
ปุ๋ยเอาผู้ปุ๋ยปล่อยแม่มันแม่น
นั่นนั่นนั่น คือว่าเอาล่ะ เอาจังไงมันไอ้ถึงมันปล่อยขายไม่ขาย
หลายอยู่เลย
ขายอยู่